ห้าแปด เอ นะตัว T นะสามนิ้วครับผมท่านผู้ชม นะ มันก็ ถามว่า เสียงไหนดี เสียงดีเนี่ยมัน มันดีทั้งทั้งสองอย่างครับผมแต่ คุณภาพ หนึ่ง ความอืด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เสนอเช่นเคยครับ class D นะครับสำหรับ class D ผมจะไม่ใส่แท่นนี้แล้วครับผม เปลี่ยนใจแล้วครับผมมันจะ ไม่เห็นคุณภาพนะฮะสำหรับ class D ลงกล่องใหม่ดีกว่าครับผมท่านผู้ชมครับผม เราใส่กล่องใหม่แล้วก็ ลงตัวใหม่นะฮะแล้วเอาไปลองนะฮะสำหรับ Power Amp สองแบบนะฮะ bridge กับ class D นะฮะ แต่ bridge มันจะมี class D bridge นะฮะท่านผู้ชม กับ class D full bridge นะฮะ แต่ว่า ถ้า class D กับ bridge มันคนละรุ่นกันนะฮะมันก็ มันคนละอย่างกันครับ นะเห็นท่านผู้ชมบอก สอบถามผมว่า ระหว่าง class D กับ เอ บี รุ่นไหนดี นะฮะ เอ บี คือ รุ่นที่ แบบนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะนี่ เอ บี ครับผม นี่ครับ เอ บี ครับผม นะฮะนี่ครับรุ่น เอ บี ครับผม นี่ฮะ เอ บี ครับผม ตัวนี้ก็ สูงสุด ใช้ได้ยี่สิบสี่คู่นะรองรับครับผม ไฟเก้าสิบห้านะฮะนี่ เอ บี ครับผมนี่ เอ บี ครับผม กับค่า D เนี่ยนี่ ฟัดกันได้ครับนี่นี่นี่ท่านผู้ชมครับผม เนี่ย เอ บี นี่ค่า D นะ แต่ตัวนี้ จะขึ้นอยู่กับแหล่งจ่ายเหมือนกันครับผม ตัวนี้สูงสุดเก้าสิบห้านะฮะตัวนี้ก็เก้าสิบห้าเหมือนกันครับผมบิตเนี่ย ตัวนี้ก็ เอ บี ครับผม เอ บี สามชั้น Yamaha ครับผม ก็ต่อง่ายต่อง่ายกว่าบิตนะท่านผู้ชม เห็นท่านผู้ชมถามมาว่า ตัวไหน เสียงดี มันเสียงดีเท่าๆกันครับผม แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ค่าใช้จ่ายครับผม เกือบเท่าๆกันนะครับผมเนี่ยนะฮะผม อันนี้ซิงสี่ร้อยกว่าบาท นี่โมดูลก็ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาทนะฮะนี่ก็แปดร้อยแล้วครับ ตัวนี้ แผ่นขนาน ตัวนี้ก็ ตีเป็นร้อยกว่าบาทแล้วครับแปดร้อยเป็นพันนะครับผมทรานซิสเตอร์สิบคู่ สิบคู่ก็ตกเท่าไหร่แล้วครับผมหกสิบห้าหรือแปดสิบห้า เก้าสิบก็ พอๆกันครับผมเห็นไหมฮะพันกว่าบาทพันเจ็ดเหมือนกันครับหกพันเจ็ดนะฮะ นี่ก็พันเจ็ดพันแปดนะท่านผู้ชมเนี่ย แล้วก็ เบาครับผม น้ำหนักเบาครับท่านผู้ชมครับผมแต่นี้ก็ น้ำหนักอาจจะหนักครับผมเนี่ยหนักกว่ากันเยอะนะฮะนี่สิบคู่ครับผม ทิ้ง ซิงศูนย์ห้าแปด เอ นะตัว ที นะสามนิ้วครับผมท่านผู้ชม นะ มันก็ ถามว่า เสียงไหนดี เสียงดีเนี่ยมัน มันดีทั้งทั้งสองอย่างครับผมแต่ คุณภาพ หนึ่ง ความอืด ความแรงครับผมต้องต้องพูดถึงความแรงครับผม นะแรงคือ ขับได้กี่ดอก แต่นี้มันลงรับสอง สองดอก สองโอห์มครับผมเนี่ย แต่นี่ก็อาจจะได้สองโอห์มครับผมแต่ มันจะร้อนครับท่านผู้ชมโหลดหนักๆเนี่ยฮะ นะฮะ เขาถึงใช้ heat sink เรือรบเห็นไหมฮะท่านผู้ชมที่เขาทำเรือรบ รถแห่ที่เขาทำแบบ sink ใหญ่ๆ sink ห้านิ้วนะฮะ sink ท่อห้านิ้วใช้ ห้านิ้วครึ่งแบบสี่คนหามนะฮะท่านผู้ชม นั่นแหละครับผม ที่เขาโหลดสี่ดอกครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วสี่ดอกอะไรประมาณนี้ครับผม ต้องใช้ sink ใหญ่พัดลมใหญ่ครับผมแต่ class D นะฮะ เล็กๆก็ใช้พัดลมสามนิ้ว แต่มันโหลดได้สี่ดอกรองรับไฟ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับท่านผู้ชมบางค่ายก็หนึ่งร้อยสี่สิบ บางค่ายก็หนึ่งร้อยสามสิบ บางค่ายก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะท่านผู้ชม แล้วมันก็ คุณภาพเสียงมันก็จะแน่นขึ้นครับผมนี่ เล็ก เบา ค่าใช้จ่าย มันก็จะเบาไปตามขึ้นครับแต่แต่พูดถึงว่าการซ่อมก็ อาจจะต้องใช้ ร้านที่มีฝีมือหน่อยนึงครับผมหรือใช้มอสเฟต ที่มีคุณภาพครับแต่นี้เหมือนกันครับผม นี่ เอ บี ครับที่ จะใช้ เอ บี กี่คู่ก็ ขึ้นอยู่กับเราก็แรงใจอีกเหมือนเดิมครับผมนะฮะอันนี้สิบคู่ครับผมสิบคู่ ใช้ ยี่สิบห้า แอมป์ถึง สามสิบ แอมป์นะฮะเนี่ยท่านผู้ชม สิบคู่นะครับ ไฟหม้อแปลงก็หกสิบห้า ศูนย์ หกสิบห้านะฮะ แต่ผมก็ จะเอาไปลง ไปลง switching สามพัน วี เอ ครับผมนะฮะ ตัวนี้นะตรง switching สามพัน วี เอ ก็อันเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ หม้อแปลงก็ สามพัน ครับผม นะสเปค สามพัน ครับผม นะสเปคหม้อแปลง สามพัน นะ สามพัน วี เอ ครับผมนี่ ยี่สิบห้า แอมป์ สามพัน วี เอ นะฮะ เขาก็ออกแบบมาจน เขาก็คำนวณมาจนครบ วี เอ เขาแล้วครับในคอมพิวเตอร์นะฮะ แต่ค่าดี เห็นท่านผู้ชมถามว่า สิ่งไหนดี ผมก็ ชอบตัวนี้นะ มันน้ำหนักเบาครับผมสมมุติว่า ถ้าเราทำโมดูลถ้าเราทำกล่อง ใช้กล่อง สี่ Channel นะท่านผู้ชมสิบหกดอกครับผม นะฮะ class D นี่เห็นเห็นหลายเจ้าอยู่ครับผม เขาทำครับผมเดี๋ยวนี้ ใช้พลังงาน หกพัน หม้อแปลง หกพัน วัตต์ หม้อแปลงไอ้ switching หกพัน วัตต์ สองชุด ชุดละสองบอร์ด มันก็สิบหกดอกแบบ อลังการนะไม่เหมือนกับที่บางเจ้าที่เขาทำนะฮะ แค่เดียวสิบหกดอกอะไรประมาณนี้แต่มัน การสูญเสียพลังงานนะท่านผู้ชมการสูญเสียพลังงาน มันจะน้อยกว่า เอ บี ครับผม เอ บี นี่ประมาณใช้พลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้พลังงานประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะรีดเสียงออกมา ที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นความร้อนนะฮะท่านผู้ชมครับผม แต่ถ้า เอ บี มันไม่ร้อนเสียงมันไม่ดีครับผมท่านผู้ชม มันไม่สามารถที่จะรีด พลังงานทรานซิสเตอร์เนี่ยฮะ ที อาร์ เนี่ยฮะ ได้ต้องร้อนครับผม แต่ถ้าร้อน ที อาร์ ของเราไม่มีคุณภาพท่านผู้ชมครับผม เกรด B เกรด C นะครับมันไม่ดีครับผม มันไม่ได้วัดค่า อ่า อะไรของเขานะฮะค่า เอฟ เอฟ อะไรของเขานะครับผม คือมาตรฐานให้มันเท่ากันทุกตัว นะฮะ เท่ากันทุกตัว แต่ถ้าเราใช้ดิจิตอลนะฮะ มิเตอร์ดิจิตอลก็สามารถที่จะ แยกได้ครับผม ว่า ค่าความต้านทานของ ทรานซิสเตอร์ของเราเนี่ย มันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็สเปค นั้นมาเทียบกัน คัดไว้คัดไว้คัดไว้ มันก็จะเป็นค่าเดียวกันครับผมเพราะเราซื้อมาทรานซิสเตอร์แบบ ซาวรวมครับผม ที่เขาขายรวมๆกันมาครับผมเราไม่ได้คัดแยกเหมือนกับค่าย ดังๆที่เขาทำขายกันครับผม เขาจะคัดเกรดออกมาแล้วเขาก็สามารถที่จะรีดใช้ทรานซิสเตอร์ เจ็ดแปด คู่รีดพลังมาเป็นพันสองพันได้ครับผมท่านผู้ชม แต่ class D นะฮะเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะรีดพลังงานประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับการสูญเสียประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะสูญเสียถึงใช้ sink เล็กๆครับพัดลม เป่านะ ถ้า class D ร้อนไม่ดีครับผม รีดพลังงานออกมาแล้วร้อนมาก class D ก็จะพังไวครับผม เหมือนกันครับพลังงานรับ พลังงานสูงนะท่านผู้ชมครับผม class D ผมจะ ลงกล่องใหม่ครับผมท่านผู้ชมครับผม ลงกล่องใหม่แล้วก็จะนำเสนอ เอาไปลองครับผมท่านผู้ชมครับผม ลองกับตู้ จริงๆครับผมไม่ต้องแบบ ว่าน้ำเสียงนะฮะจะประกอบใหม่ดีกว่าครับผมท่านผู้ชมครับผม ผมมีกล่องเนี้ย ปึ๊บ น่าเป็นไงท่านผู้ชมครับผม น่ะ มีกล่องเปล่าอยู่ครับผม ลงใหม่ฮะ นี่ ไอ้หน้าเฉียงนี่แหละครับผม เป็นไงฮะท่านผู้ชม ลงใหม่ด้วยครับผมท่านผู้ชมครับ เนี่ยก็จะประเมินราคา แนะนำท่านผู้ที่จะ ลงผู้ที่จะประกอบใหม่ด้วยนะครับผม เนี่ย ผมก็จะใส่แค่พัดลม สองคู่คู่หนึ่งครับผมท่านผู้ชม นะฮะ เนี่ย ผมจะเป่ามาเข้ามานะท่านผู้ชมครับเป่าเข้ามา นี่ จะเป่าเข้านะท่านผู้ชมนี่ อย่างนี้ ข้อดีเราจะ ตะแคงก็ได้จะตั้งอย่างนี้ก็ได้นะตะแคงก็ก็จะไว้ ถ้าทีมันเยอะแล้วก็ตั้งก็ได้นะนี่เป่าอย่างนี้ท่านผู้ชมครับผม นี่ จะให้มันเป่าเข้ามาอย่างนี้นะท่านผู้ชมที่ไว้หลังแท่น ที่ไว้หลังแท่นนั้นก็ จะเป่าเข้ามานะฮะ แต่ต้องดูก่อนนะสวิตชิ่งมัน มันจะลงได้ไหมครับเพราะมันเป็นกล่อง สิบหกนิ้วครับผมท่านผู้ชม ลงไปเราลองตะแคงประมาณนี้ครับผม นี่ กล่องนี้กล่องนี้ผมว่าจะ เอามาทำ เอ บี ธรรมดาครับให้ท่านผู้ชมชมครับแต่ เราเอามา ทดสอบ คาดีก่อนดีกว่าครับผมนะนี่นี่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ นี่กว้างแล้วฮะแล้วก็เอา switching หกพัน หกพัน วี มาลงครับ switching หกพัน ครับผมสองแกน สี่สิบแอมป์ครับผม เนี่ย เป็นไง ดีกว่าเราไปแย่งของ เอ บี บิต ครับผม ก็จะได้บอก ท่านผู้ชมว่าที่ที่กำลังประกอบครับผมนะว่า มันจะ งบประมาณเท่าไหร่นะผมว่า ถูกนะฮะท่านผู้ชมครับผม สามารถที่ใช้แปดดอกได้เนี่ย กล่องก็พันกว่าบาทนะฮะ กล่องก็พันกว่าบาทนะฮะ กล่องก็พันกว่าบาทก็ นิดๆครับผม หมื่นนิดๆครับผม มันก็ถือว่า ใช้แปดดอกได้นะฮะ ท่านผู้ชมครับ มันก็ถือว่า อลังการนะท่านผู้ชม สวิตชิ่งที่ผมสั่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ สี่สิบแอมป์นะฮะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์สี่สิบแอมป์หกพัน เอส ดับเบิลยู หกพัน อาร์ เอส ดับเบิลยู นะ หกพัน นะท่านผู้ชม นะเป็นไงฮะ ดูดีไหมครับผมนี่แหละ จะเจอกันครับผมแล้วก็จะนำไป เสร็จแล้วก็จะไปนำกับไปเปิดกับตู้ผีกระแทกหลังเช่นเคยครับผมท่านผู้ชม ผมมีตู้ผีกระแทกหลังอยู่ ค่าดีมันต้องเปิดกับตู้ หน้าเปิดหน้าปิดครับผม มันจะ เข้ากันดีครับผมอัปเดตครับผม นะฮะ ส่วนบิตนี้ ทำเหมือนเดิมครับผมเอาไว้เหมือนเดิมครับผมนะฮะ ส่วนบิตนี้ ค่าดี กับบิตนะฮะ มันมันจะเทียบกันไม่ได้ครับผมมันคนละรุ่นนะฮะท่านผู้ชมครับผม ค่าดีธรรมดา กับ เอ บี นี่ฟัดกันแล้วก็ เนี่ย แต่นี่รุ่นนี้ยังไม่ยังไม่ถึงนะฮะ รุ่นนี้ยังไม่ถึงกับ นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นสองรุ่นนี้มันสู้อันนี้ไม่ได้ครับผม อันนี้มัน ห้าพัน ครับผมมันรองรับ สี่โอห์มรองรับสองโอห์มครับผมแต่นี่มันแค่ สิบคู่ มันต้องเอารุ่นเรือรบครับ <laughs> ไอ้สี่คนหามครับผม ต้องเปรียบเทียบแล้ว เอา มาวัดสโคปแล้ว ได้ค่า วัตต์เท่ากัน แล้วเราก็มาดูว่า ราคา ราคาที่เราทำนั้น ตัวไหนแพงมันก็ เอ บี นี่นะครับผมแพงกว่าแน่นอนครับผม แค่นี้ก็ เนี่ยราคาสิบคู่นี้ก็ พอๆกันกับค่าดีนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมครับผม สิบคู่นะฮะ นี่สิบคู่นะฮะบไดสามชั้นครับผมยามาฮ่าสามชั้นแต่ก็พอกับ ตัวนี้ครับผมตัวนี้ใช้เฟส มอเฟส อะไรของเขาเนี่ยครับสองคู่แต่นี่ ใช้ สามคู่อะไรของเขาเนี่ยครับผมชุดดิฟชุดไดชุดอะไรของเขาเนี่ยครับผม สามคู่ นะ แต่ความต้านทานของพวกนี้ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้สองคู่ครับผม นะนี่ ชุดใดชุด ชุดใดเนี่ยสามชุด แล้วก็ ที อาร์ ทรานซิสเตอร์นะฮะ ถ้าคุณภาพไม่ดี เปิดหน่อยนึงก็ปักเลยฮะควันขึ้นครับผมเนี่ยครับสำคัญตัวนี้ครับผม ผมลองไปถามบ้านหม้อนะครับเดี๋ยวนี้ เก้าสิบ เก้าสิบห้า ร้อย ร้อยสิบนะฮะท่านผู้ชมครับผม เกรด คุณภาพดีๆหน่อยก็เขาขายร้อยสิบแล้วครับท่านผู้ชมแต่ที่เราซื้อกันแบบ เกรด B ครับผม ที่เขาขายราคาหกสิบห้า เจ็ดสิบ บาทนะครับเกรด B นะครับท่านผู้ชม ยังไม่ถึงเกรดเขาครับผมนะฮะ ราคาดีมันก็จะเบาเห็นไหมฮะเปรียบเทียบกันแล้วนะฮะ มันต่างกันกับ ค่าดีสองซิงค์ ยัง หนักไม่เท่าตัวนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> น้ำหนักก็เบาน้ำหนักก็หนักครับ เอ บี แต่เสียง เอ บี มันก็จะชัดแต่เดี๋ยวนี้คาร์ดดีเขาทำมา ทุกย่าน น้ำเสียงครับผมเดี๋ยวนี้ครับพัฒนามาดีครับผมท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ ก็มาให้ชมครับ เปลี่ยนกล่องใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม นะ ทำให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมกันว่า เออมัน ก็น่าลุ้นสิบหกนิ้วนะฮะนี่ครับลึกสิบหกนะฮะ สูงสามนิ้วครับผม มีขายทั่วไปครับผม เราไม่ต้องไปเน้นหน้าตาครับผม เน้นหน้าตามากไม่ว่าสิ่งไหนครับผม เน้นหน้าตามากมันไม่เข้าท่าหรอกครับผม นะเน้น น้ำเสียงดีกว่าครับผม สวยแต่ภายนอกเปิดข้างในมา หลงเหลงก็มีครับผม ไม่คุณภาพยัดไส้ครับผม คลิปนี้เอามาให้ชมครับอัปเดตนะครับท่านผู้ชมครับผมว่า การ์ดี้ นะในช่องสายทานซาวด์ Channel นะนำเสนอนะ เราจะทำกล่องใหม่ครับผม เสียงดังแล้วรู้ว่าอ่ามันดังแล้ว เราชอบแล้ว นะครับคลิปตอนก่อนนู้นครับ เราเอามาลง switching หกพันสี่สิบ แอมป์ดูครับว่า คุณภาพเสียงมันจะรีดออกมา ประทับใจหูเราไหมประทับใจเราไหม นะครับท่านผู้ชม ก็จะเอาไปลอง สิบแปด นิ้วเหมือนเดิมครับผม ตู้ผี สูตรตู้ผีกระแทกหลังสูตรผีบอกครับผม ว่ามันจะ ตุ้มตุ้มไหมนะ ท่านผู้ชมก็จะเอา switching สามพัน นะฮะ switching ที่ สามพัน วี เอ ที่ผม เคยรีวิวก็เอาไปลั่นให้ฟังครับผมไอ้นั้น สามพัน ในราคา ที่ผมประกอบก็ แปดพันหกร้อย บาท switching สามพัน วี เอ กับ นะฮะชุดโมดูล สิบ คู่นะฮะ นะฮะ ว่า น้ำเสียงมันจะเป็นเช่นไร แต่ส่วนมากผมจะชุดนี้ผมจะส่วนมากผมจะใช้ขับเสียงกลางนะครับกลางแหลมนะครับส่วนมากนะ เอ บี นะครับผม เอ บี จะขับเสียงกลางครับผมกลางแหลม ลง ผมก็เอาลงที่สองโอห์มนู่นนะครับผมสองใบสี่ดอกเลยนะท่านผู้ชมสิบสองนิ้วสี่ดอก สองตู้นะมันก็โอเคอยู่นะครับผม ถือว่าใช้ได้นะฮะสองโอห์มครับผม นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เบา แล้วก็เสียงก็ ใช้ได้ครับใสนะฮะไปดูคลิปเล็กนะฮะในลึกๆเนี่ยผมที่ผมทดสอบนะท่านผู้ชมครับผม นะ ผมเคยลองลองอยู่ครับ สำหรับ เอ บี เอ บี สองพันนะที่ผมที่ผมลงไว้ Switching สามพัน นะ ลงที่สองโอห์มผมก็ เปิดให้ฟังอยู่นะฮะ มีนะ เดี๋ยวก็จะไปทดสอบกันครับผีกระแทกหลังนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมประกอบเสร็จนะฮะคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับในการ อัปเดต นะฮะ คาดดีนะลงตัวนี้นะฮะไฟเฉียงครับผมนะผมว่าก็สวยนะท่านผู้ชม เนี่ย ถูกตั้ง เนี่ยไฟเฉียงเช่นเคยครับผมผมชอบนะฮะ เฉียงแถวเดียว กับเฉียงสี่แถวก็ สวยครับสี่แถว แต่นี้ อาศัยว่ามันถูกครับผม <laughs> ถูกครับผม ก็เลยสั่งครับผม คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผมอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ผมบ้างนะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับผมให้ผมให้ช่อง สายทานซาว Channel นะครับผม บ้างนะครับกับอีกช่องหนึ่งครับผม DIY สายทานซาวครับผมเป็นช่องใหม่ช่องแบบ สำรองเอาไว้ครับผม เผื่อมัน ช่องสายทานซาวแป๊ก ก็ยังเหลือ DIY สายทานซาวครับผม ยังไงก็ เข้าไปกดติดตามกด Subscribe ในช่องใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผม เพื่อเป็นแรงกำลังใจนะครับในการทำคลิปให้ผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ผมก็เริ่มจะท้อแล้วนะผมเริ่มว่าจะเลิกแล้วนะเริ่มจะ ขี้เกียจแล้วนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ถ้าปีนี้ สิ้นปีก็ระบบเขาก็บอกถ้าสิ้นปีไม่ได้ถึงพันก็ น่าจะ น่าจะปิดนะฮะท่านผู้ชมครับผม ขอบคุณครับที่รับชมและเข้าไปกดติดตามช่องสายทานซาว Channel กับ DIY สายทานซาวครับผม ขอบคุณครับผม